รีวิวเจ้าตัวไฟ แอล อี ดี Unit ของ พี จี Unicorn ค่ายจีนมาจากค่าย Unicorn Art นะครับ ไฟตัวเนี้ยลูกค้าครับทักมาหลายคนเลยว่าเออมีคลิปรีวิวไหมก่อนตัดสินใจซื้อ ก็วันเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาทำเป็นตัวคลิปรีวิวให้ เพราะว่าคลิปรีวิวที่ผมเคยส่งให้ลูกค้าส่วนมากมันจะเป็นของคลิปของคนจีน ซึ่งเป็นภาษาจีนหมดเลย ในที่เนี้ยเดี๋ยวผมจะมาทำเป็นเวอร์ชั่นของภาษาไทยให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะว่าค่ายเนี่ยเขามีดียังไงบ้าง แล้วก็จะมีการเปรียบเทียบกับคู่แข่งตลอดกาลอย่าง Cosmos ด้วยในด้านของตัวไฟ แอล อี ดี Unit ของตัว Unicorn ระหว่าง UA และ Cosmos นะครับ เริ่มแรกเลยเราดูเรื่องกล่องของค่าย UA กันก่อนนะครับ ก็คือ box art ธรรมดาบ้างไม่มีอะไรเลย แล้วก็ลองเปิดข้างใน สิ่งที่จะได้เป็นเห็นเป็นอันดับแรกก็คือตัวคู่มือ แต่ว่าตัวคู่มือเนี่ยก็เหมือนจะเอาไว้ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าไม่มีวิธีประกอบให้เลย มีแค่บอกว่าแต่ละส่วนเนี่ยคืออะไรบ้าง ซึ่งเราก็อ่านไม่ออกอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเป็นภาษาจีน แต่ว่าก็จะมีพวกวิธีร้อยสายไฟ อันนี้ผมว่าเพื่อนๆทำเป็นอยู่แล้ว เพราะว่ามันค่อนข้างจะง่ายนิดนึงอ๋อ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นวิธีต่อไฟโล่ เดี๋ยวสแกนเข้าไป แล้วก็จะเป็นพวกภาพการเดินไฟในส่วนของโล่แต่ละอย่างว่าต้องทำยังไง แต่เดี๋ยวคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนด้วยว่าไฟแต่ละส่วนเนี่ยเราสามารถติดตั้งได้อย่างไรบ้าง แต่ว่าไฟตัวครับมันจะมีตามคู่มือของหุ่นอยู่แล้ว ไม่ต้องอ่าดูการติดตั้งก็ได้ ทำตามคู่มือหุ่นได้เลย แนะนำนะครับ เวลาเราจะประกอบตัว พี จี Unicorn เนี่ย อยากให้ซื้อไฟไปประกอบพร้อมๆกับตัวหุ่นเลย เพราะว่าถ้าเราแงะออกมาครับ มันจะค่อนข้างยุ่งยาก แต่ว่าถ้าประกอบพร้อมกับตัวหุ่นเลยครับ มันจะชิ้นส่วนมันจะสวย เราก็จะจัดสายไฟได้สวยกว่าเราแงะเพิ่ม โอเค ชิ้นแรกผ่านไปนะครับ เดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้ก่อนอ้อลืมบอกไปตัวนี้ที่ผมรีวิวเขาจะเป็นตัว Unicorn อ่า Perfectability ตัวอ่าม้าฟ้าครับ ก็คือมันจะมีไฟทุกส่วนเลย จะมีไฟแผงคอที่เป็นอ่าที่มันอยู่ตรงหลังคอ แล้วก็ไฟปีกสองอันที่เป็นปีกอันใหญ่ แล้วก็ไฟชุดของตัวของหุ่นนะครับ เริ่มแรกอันนี้ก็จะเป็นไฟของปีกมัน ปีกสองอันใหญ่ คิดว่าไว้นี้ก่อนเนาะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟของตัวแผงคอ นี่จะเป็นชุดสายชาร์จนะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นเพจโลหะเป็นชื่อหุ่น ซึ่งซึ่งค่ายเนี่ยเขาแถมมาให้ แต่ว่าของคอสมอสไม่มีนะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเป็น ชุดไฟของลำตัว แล้วก็รีโมทควบคุม แล้วก็กล่องไฟกับอะแดปเตอร์ hub นะครับ ที่เอาไว้ต่อไฟของแต่ละส่วนเข้ากัน แล้วก็เข้ากล่องไฟอีกทีหนึ่ง โอเค เริ่มเลย เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวให้ดูขนาดของกล่องก่อนนะครับ ระหว่างสองกล่อง กล่องอันเนี้ยเล็กกว่าเยอะเลย ของคอสมอสก็ใหญ่กว่ามากๆ แต่ว่าของคอสมอส ข้างในเขาจะ ไม่ค่อยมีอะไรเดี๋ยว ตอนท้ายคลิปเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่วันนี้จะเน้นไปทางตัวของ UA ซะมากกว่านะครับ เดี๋ยวจะรีวิวพวกโหมดต่างๆให้ดูด้วย เดี๋ยวคอสมอส แอดจะทำคลิปแยกอีกให้อีกอันหนึ่ง อันดับแรกเลยเดี๋ยวมารีวิวเจ้าตัว กล่องไฟก่อน โอเค ตัวกล่องไฟเราสามารถใส่ถ่าน เอ เอ ได้ สาม อัน ตัวถ่านเนี่ยก็ใช้เป็น เอ เอ แล้วก็ แนะนำนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากใช้งานจริงๆเนี่ย อยากให้เป็นถ่านแบบชาร์จได้ หรือว่าถ้าเป็นถ่านอัลคาไลน์ธรรมดาที่ชาร์จไม่ได้ครับ มันจะหมดเร็ว เราต้องเสียเงินซื้อเปลี่ยนบ่อยๆ ซึ่งไม่แนะนำนะครับ เปลืองงบ แล้วก็ อยากแนะนำจริงๆ อยากให้ใช้เป็นตัวสายชาร์จตัว ยู เอส บี Type C ไฟครับ มันจะสว่างกว่าในการที่เราใช้ถ่านด้วย เพราะว่าเหมือนมันเข้าแรงครับ ตัว Type C เนี่ย เขาเป็น Type C แล้วมันจะไฟมันจะสว่างมาก มันก็จะเข้าแรง โอเค กล่อง ก็ ขนาดของกล่องเนี่ยจะพอดีกับตัว อ่า Action Base เลย ตัวฐานของตัว Unicorn นะครับ พอดีเป๊ะเลย ใส่ก็สวยพอดี โอเค เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ต่อมาเป็นตัวของรีโมท เดี๋ยวพวกฟังก์ชันอะไรเดี๋ยว ผมจะทำให้ตอนท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้วางไว้ก่อน โอเค อีกส่วนหนึ่งจะเป็นตัวฮับ แล้วก็ไฟลำตัว อันนี้เป็นไฟในส่วนของ ตรงปีกมัน นี่จะเป็นพวกกาว สาม เอ็ม นะครับ ที่เอาไว้ ยึดติดตัวนี้กับตัวปีกมัน อันนี้เดี๋ยวผมขอแยกไว้ก่อน โอเค อ่ะ วางไว้อันนี้ แล้วก็ตัวนี้ จะเป็น ท่อ ท่อกระดูกงูครับ เหมือนเขาเรียกว่าไส้ไก่เนาะ ก็คือเอาไว้ร้อยสายไฟให้เป็นระเบียบเรียบร้อย อ่ะ ไฟปีกเหมือนกันทั้งสองถุง เพราะว่ามีสองปีก คือของตัวเนี้ยลูกค้าครับ มันจะมีที่เป็นตัวปีกอันเล็กกับปีกอันใหญ่ ของตัว Perfect Reality เนี่ยจะเป็นปีกอันใหญ่ แต่ว่าถ้าปีกอันเล็กครับ มันจะมีแค่นี้ จะมีแค่ตรงนี้นะครับ ไม่มีไอ้ตรงนี้มากับไอ้ที่มันเป็นอันเล็กๆสองอันตรงนี้ อันนี้จะไม่มีมาให้ก็คือจะได้แค่นี้ ของตัวยูนิคอร์นแดงรุ่นเดียวกับตัวเขียว โอเค อันนี้ผมวางไม่ค่อยระเบียบมาก และก็ส่วนต่อมา สายชาร์จ แล้วก็ ป้ายโลหะครับ อันนี้ที่เห็นมีรอยครับ มันเป็นพลาสติกหุ้มอยู่นะ ซึ่งถ้าลอกพลาสติกแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ เงาเลย ดูดีนะครับ นี่เงาแวบ โอเค ส่วนสุดท้ายจะเป็นชุดไฟของส่วนของแผงคอ เนี่ย ผมว่าทั้งตัวอันเนี้ยประกอบง่ายสุดเพราะว่ามันลงล็อกทุกอย่างเลย มันทำมาให้แบบเป็นชิ้นๆลงล็อกเป๊ะๆ อันนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาเป็นเริ่มประกอบร่างกันเลยนะครับ อืม นี่ออกไปก่อน ในการต่อครั้งนี้นะ เดี๋ยวผมจะใช้เป็นตัว ยู เอส บี Type C เสียบเข้าไปกับกล่อง อืม แล้วก็เดี๋ยวเราอะครับจะเสียบทุกอย่าง ทุกอย่างนี้เลยเข้ากับตัว Hub Adapter นะครับ เริ่มจากตัวชุดไฟก่อน เดี๋ยวผมขอหาสายไฟก่อนนะว่ามันเส้นไหน อ่ะ เส้นนี้ ยื่นออกมาโดดๆเลยจึ๊บ อ่ะ เรียบร้อย แล้วก็มาต่อในส่วนของ เดี๋ยวนะ ตัวแผงคอ แผงคออันนี้มันจะใส่ยากนิดนึง เพราะว่ามันเล็กนะครับ เออ ด้านไหนวะ โอเคได้แล้ว แล้วก็มีสองอัน จะออกมาในรูปแบบนี้ ก็คือเราต่อไฟตัวไฟแผงคอเข้าไปแล้ว แล้วก็ไฟโล่อีกสองหน่วยนะครับ โล่อันแรก จึบ ก็โล่อันที่สอง ไฟตัวนี้รุนแรงกับมันได้นะครับ มันพังค่อนข้างยาก แต่ว่าอย่าเผลอเอานิ้วไปสะกิดพวกมันจะมีชิปอันเล็กอยู่ครับ ตัวนี้จะหลุดค่อนข้างแบบค่อนข้างง่าย ถ้าเอานิ้วแบบไปกึกมัน แต่ว่ามันซ่อมได้เราก็แค่เอามาแปะไว้ใหม่แล้วก็ปัดกีใส่โอเค วันนี้ผมเจ็บคอนิดนึง อาจจะมีเสียงกลืนน้ำลายบ้าง ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับอ่ะ มาเริ่ม เสียบเข้าไปอ๋อ ผมลืมเปิดสวิตช์ อืมอันนี้จะเป็นไฟตัว เขาเรียกว่าสี คริสตัลไอซ์ อารมณ์เหมือนสีแบบสี สีฟ้าอ่อนนะครับ มันจะไม่ใช่สีน้ำเงินเหมือนตัวของเฟเน็ก ตัวเฟเน็กเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินจ๋าเลย แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะเป็น คริสตัลไอซ์ ซึ่งผมว่ามันสวยกว่านะ มันดูแบบใสๆดี พอใส่แล้วหุ่นมันดูสว่างไม่ค่อยมืด อันนี้ชอบเลย แต่ว่ารุ่น Perfectability ก็มีให้เลือกสองสีอยู่แล้วนะครับ มีสีน้ำเงินกับสีฟ้าอ่อน โอเค มาดูในไฟของตัวลำตัวกัน ตัวไฟเม็ด แอล อี ดี อันนี้จะค่อนข้างเม็ดใหญ่กว่าของแท้นะครับ ของแท้มันจะเล็กนิดเดียว แล้วก็ตัวพลาสติกอันเนี้ยที่ครอบไฟครับ เป็นสีใส มันจะทำให้เหมือนกระจายไฟได้เยอะ ซึ่งอันนี้ผมว่าเป็นข้อดีเลย แล้วก็เป็นไฟของโล่นะครับ นี่ตัวไฟของโล่มันจะเรียงแบบนี้ครับ อันนี้ก็คือเป็นโล่ อันนี้เป็นข้างบน แล้วก็อีกสองอันนี้จะอยู่ข้างล่างแบบนี้ สองอัน โอเค แล้วก็ไฟแผงคอ อันนี้มันเหมือนไม่สว่างนะครับ เพื่อนๆ แต่ว่าอันจริงตอนนี้ตาผมลายเหมือนกัน มันสว่างเลย โอเค เดี๋ยวเราจะมาทดสอบในตัวของรีโมทกันนะครับ ว่าแต่ละโหมดเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ข้อดีของเจ้าไฟ Unicorn R ก็คือตัวกล่องรับสัญญาณและตัวรีโมทเนี่ยสามารถสั่งการได้ไกลมากๆ ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยู่คนละห้องกัน แต่ว่าเราสั่งกดปิด มันก็จะปิดให้จากห้องอื่นนะครับ ไม่ใช่ห้องเดียวกัน ซึ่งมันรับสัญญาณแบบทะลุกำแพงได้ แล้วก็กดเปิด ก็เปิดเลย แต่ว่าจะเปิดแบบไม่ปุ๊บ จะไล่เปิดจากตัว เอ้ย หัวไปตัวไปปีก แล้วก็ไปแผงคอ โอเค อันนี้ผมจำไม่ค่อยได้ว่ามันเป็นอะไร blinding unblinding เอาเป็นว่าข้ามไปก่อนนะครับ สองตัวนี้ผมจำไม่ได้ว่ามันคืออะไรแล้ว แล้วก็ซึ่งไฟตัวนี้จะมีโหมด Super Light ด้วย พอเรากดแล้วมันจะสว่างขึ้น อืม กดไป อันนี้น่าจะสว่างสุดแล้ว เดี๋ยวผมลองเบาลงมาก่อน มีกี่ระดับเอ่ย มีหนึ่ง แล้วก็สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดระดับนะครับ กดคำว่า Super Light ก็ได้ มันก็จะสว่างทีเดียวเลย ปึ๊บ อันเนี้ยสว่างแบบหูตาแตกมาก โหมด ตัวเนี้ยครับจะมีโหมดอะเยอะมากๆ แต่ว่าผมก็จำไม่ค่อยได้แล้ว มีประมาณ สิบ หรือ สิบสอง โหมด และโหมด ที หนึ่ง จะเป็นการกระพริบสลับกันนะครับ ตัวแล้วก็ติดโล่ แล้วก็ติดแผงคอ ก็ปกติไม่ค่อยมีอะไรเวอร์หวา แล้วก็โหมดที่สอง ตัว ที สอง นะครับ มันจะเป็น เป็น เป็นเหมือนโหมดแรกแต่ว่าจะสลับกัน จากหน้าไปหลังเมื่อกี้ หัวตัวโล่นี่ก็เป็นโล่ตัวหัว แล้วก็ ที สาม จะเป็นการกระพริบแบบตึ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 บเปลี่ยน ตึบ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 ติดเพิ่ม พี หนึ่ง สลับกระพริบ อันนี้นะครับ ก็มาเป็น พี สอง ตัว ผมว่ามันไม่ค่อยต่างกันมาก แต่ว่ามันก็จะมีเอฟเฟกต์เล็กๆน้อยๆ เป็น option แต่ว่าผมว่าสวยที่สุดนะครับ เป็นตัว Super Light ให้มันแบบสว่างอย่างเดียวไปเลย สวยดี แล้วก็ตัว พี สาม มา ส่วนที่ผมชอบจะเป็นโหมด ผมเปิด super light ก่อน โอเค จี หนึ่ง จี สอง จี สาม อันนี้จะเป็นการเลือกไฟเฉพาะส่วน จี หนึ่ง คือส่วนหัว จี สอง คือส่วนลำตัว จี สาม คือส่วนของโล่ อ่ะ เราเปิด จี หนึ่ง ก่อน เห็นไหมครับ จี หนึ่ง หายไปแล้ว ถ้าเรากดปิด จี หนึ่ง คือตรงนี้ เปิด จี หนึ่ง ปิด จี หนึ่ง เปิดลำตัว อ่ะ ปิดลำตัว นี่ลำตัวนะครับ เปิดลำตัว ชุดโล่ ปิดชุดโล่ เปิดชุดโล่ แล้วก็เราสามารถตั้งค่าแยกได้แต่ละอันด้วย เดี๋ยวผมลองปิดไปก่อน เอาเป็นหัวก่อน หัวคือตัวนี้ ตรงดวงตา พอเรากดจึ๊บหนึ่ง มันก็จะเปลี่ยนโหมดให้นะครับ เป็นแบบกระพริบ มีโหมดอยู่ประมาณเมื่อกี้สามแล้ว อันนี้สี่ ห้า หก เจ็ด อ๋อ มีประมาณหกโหมด ผมน่าจะนับผิด งั้นปิดไปก่อน ตัวต่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค ไฟส่วนโล่ต่อนะครับ ปิดตัว เปิดโล่ โอเค นี่หมดเหมือนเดิมเลยทางเพื่อนๆ สลับไปสลับมา อันเนี้ยผมชอบฟังก์ชันของไฟเจ้าตัว ยู เอ ก็ตรงนี้แหละครับ เหมือนแบบบางทีผมซื้อเป็นชุดมาอย่างเงี้ย ผมอยากให้มันสว่างแค่ตรงตัวก็ปิดโล่ไป เปิดแค่ตัว และก็ตัวกล่องเนี่ยนะครับ มี memory ด้วย เวลาเปิดใหม่มามันจะทำงานตามเดิม นี่ หรือว่าบางทีเนาะเราไม่อยากให้มันสว่างมาก แต่ก็อยากเห็นไฟนิดนึง เปิดแค่ตรงตาก็สวยดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็โหมดที่แบรนด์นี้ถือว่าคุ้มมากๆที่ให้มาด้วยจะเป็นตัว อ่า Sound Sensitive ของมัน ก็คือตัวไฟเนี่ยสามารถกระพริบตามจังหวะเสียงหรือว่าเสียงที่มันรับรู้ครับ มันจะทำเป็นทำนองกระพริบตึดๆๆๆให้ เดี๋ยวลองดู อ่ะ โหมดหนึ่ง นี่ ผมตบมือ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตบมือ เดี๋ยวนะครับ มัน ผมต้องตั้งให้มันเร็วๆนิดนึง อ่ะ น่าจะเป็นตัวนี้ สวัสดี สวัสดี ได้แล้ว เดี๋ยวผมจะลองเป็นเปิดเพลงของตัวซีรีส์ Unicorn ไปด้วย อ่ะนี่ เป็นไง เจ๋งไหม เจ๋งไหม ตัวเซ็นเซอร์เสียงมันจะมีด้วยกันสี่โหมดนะครับ อันนี้อีกโหมดหนึ่ง มันจะติดตลอดอยู่ดี แต่ว่าถ้าเราพูดหรือได้ยินเสียงเนี่ย มันจะกระพริบ ฮัลโหล นี่ แล้วก็อีกโหมดหนึ่ง ตัวนี้มันจะเป็นจังหวะแบบจุ๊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 บอะไรอย่างนี้ ถ้าได้ยินเสียง ก็อันที่สี่ ฮัลโหล สวัสดี อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดเพลงให้อีกรอบหนึ่ง แต่ผมก็คิดว่าโหมดอันที่หนึ่งอะครับ มันเท่สุดแล้ว อันเนี้ย มันดูแบบทำนองมันตรง อันอื่นมันไม่ค่อยตรง โอเค ซึ่งโหมดคร่าวๆของตัวชุดไฟ Unicorn Art นะครับ เดี๋ยวผมลองนับให้เพื่อนๆดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม แล้วก็ สิบสี่ นะครับ มีทั้งหมด สิบสี่ โหมดเลย ซึ่งเยอะมากๆ กับราคาที่ชุดเริ่มต้นไฟตัวอย่างเดียว แปดร้อย อันเนี้ยผมว่าคุ้มมาก ได้กล่องสายชาร์จก็มีแถม แล้วก็เป็นตัวป้ายด้วย ป้ายเอาไปแปะเล่นๆ สวยๆ เดี๋ยว อ่ะ มาถึงทีเด็ดของเราแล้ว ตัว Cosmos นะครับ โอ้ นี่แต่ Cosmos เขาก็ดีอยู่นะ เขามีคู่มือที่ไม่มีอะไรเลยให้เราด้วย สองแผ่น แล้วก็ชุดไฟของเขาเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวถ้าอยากรู้เบื้องลึกเนี่ย เดี๋ยวมารีวิวให้อีกคลิปหนึ่ง แต่เดี๋ยวให้ให้ดูรีโมทก่อนอะ ดูรีโมท ดูความต่าง แต่ว่าของ Unicorn Art นะครับ การตลาดเขาค่อนข้างจะไม่ค่อยดี คนซื้อน้อย แต่อันเนี้ยขายโคตรดีเลย แต่ไม่ค่อยดี เดี๋ยวยังไงคลิปเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะประมาณนี้ก่อนเนาะ เพราะว่ารีวิวให้ดูทุกส่วนแล้วของเจ้าไฟตัวนี้ ส่วนคลิปหน้าผมจะเอาเจ้าชุดไฟเนี่ย จะไปใส่ลงตัวหุ่นให้เพื่อนๆดู แล้วก็จะกดเล่นโหมดต่างๆ ผ่านตัวหุ่นให้ด้วย แต่ว่าตัวชุดที่จะไปใส่ครับ ผมจะขอใช้เป็นตัวแบนชี เพราะว่าตัว Perfect Ability เนี่ย ของผมยังไม่มี อ่ามันมีแต่ว่ามันใส่ของอีกรุ่นหนึ่งอยู่ ก็คือมันจะไม่ตรงกับอันนี้เป็นรุ่น อาร์ จี บี เดี๋ยวยังไงผมจะรีวิวของตัวแบนชีให้ดู เพราะว่าตอนนี้กำลังทำตัวแบนชีอยู่นะครับกำลังประกอบอยู่เลย ยังไม่เสร็จดี เดี๋ยวเมื่อเสร็จเมื่อไหร่จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูในคลิปหน้านะครับ วันนี้เดี๋ยวผมก็จะขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมมาถึงตอนนี้ หากเพื่อนๆอยากสนใจ เอออยากให้ตัวผมนะครับรีวิวสินค้าใดๆในร้าน หรือว่ามีสินค้าแปลกๆจากทางค่ายจีนอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหามาแล้วก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูเองว่าสินค้าแต่ละตัวเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ข้อดีข้อเสียคืออะไร ส่วนตัวเนี่ยข้อดีก็คือ คุ้ม ข้อเสียก็คือ อืม อะไรดีวะ ข้อเสีย อ้อ ร้อนเร็วไปหน่อยนึง มันจะค่อนข้างร้อน แต่ว่าก็ ก็ไม่ร้อนขนาดนั้น แต่ผมคิดว่ามันร้อนกว่าไฟของบันได บันไดมัน ก็ตาม ตามสภาพนะ มันมืด แต่ว่าแพง มันสว่างน้อยด้วย ยังไงวันนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ